สวัสดีครับ วันนี้เป็นการเรียนรู้โปรแกรม Microsoft Publisher เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า ซึ่งเราวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่อง การทำแบนเนอร์หรือการทำแผ่นป้ายโฆษณา หรือแผ่นป้ายงานต่างๆ เริ่มต้นมากันที่ เปิดที่โปรแกรม Microsoft Publisher หลังจากที่เปิดมาแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าหลัก เราก็มามาที่ New New Page หรือหน้าใหม่ แล้วก็ มาเลือกตรง Built-in นะครับ ตรง Built-in ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่ Banner ก็จะมีแบบให้เราเลือก มากมายหลายอย่างนะครับ ที่เราจะใช้ นี้การเลือก Banner นั้นก็คือ ทำที่ความเหมาะสมก็คือ Banner นั้นอันนี้ด้าน ซ้ายมือก็จะเป็นแบบ แล้วก็จะต้องดูด้านขวาก็คือ อันนี้ option ก็คือการเลือกนะครับ ก็ มีความยาวของแบนเนอร์ตั้งแต่ สิบ สิบ นิ้วนะครับ ห้า ฟุต กว้าง หก ฟุต แปด ฟุต สิบ ฟุต หรือเราต้องการมากกว่านี้ก็ได้ เราก็ไปแก้ไขใหม่ นะแต่ทีนี้ก็คือ เราจะเลือกเลือกแชมเปี้ยนนะครับ หลังจากนั้นก็ เลือกตอนนี้ก็คือเราจะเลือกประมาณ หก ฟุต แล้วกด Create ขึ้นไป โปรแกรมก็จะทำการเลือกแบนเนอร์มาให้เรา ทั้งหมดนี้ก็คือความยาว หก ฟุต แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้ กระดาษนั้นอย่างไร ก็คือ การเช็คกระดาษก็คือไปที่ ไฟล์ แฟ้ม แล้วก็มาเลือก Printer ครับมาเลือกตรง Printer อันนี้กระดาษก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ก็คืออันเนี้ย เราใช้กระดาษแนวตั้ง ก็คือกระดาษ letter ใช้แนวตั้ง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าเรา การจะใช้แบนเนอร์คือทำกระดาษเนี่ยก็คือ มันอยู่ที่ถ้าทำกระดาษนั้นทำโฆษณาก็ ทำแผ่นป้ายก็จะมีอยู่ประมาณสามแถวก็คือชื่อเรื่องชื่อสถานที่และวันที่ ชื่อเรื่องนั้นเราควรใช้กระดาษแนวตั้งก็คือประมาณนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นิ้ว นะก็คือ portrait เนี่ย portrait เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะถ้าแนวนอนก็คือ landscape หัวข้อเรื่องนั้นเราใช้ควรใช้กระดาษแนวตั้ง นะตอนนี้ก็คือ นะจำไว้อย่างหนึ่งก็คือการใช้กระดาษ หัวข้อเรื่องหัวข้อเรื่องทั้งหมด ชื่อทั้งหมดงานนะก็จะเป็น ประมาณสามแถวหรือสี่แถว หัวข้อเรื่องหลักก็คือเราจะใช้ แนวตั้งหลังจากนั้นก็ใช้ในกระดาษแนวนอนทั้งหมด หรืออันนี้ก็คือเป็นภาษาไทย ถ้าเราจะใช้ภาษาอังกฤษนั้นก็คือใช้แนวนอนทั้งหมดก็ได้ แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะตั้งขนาดประมาณไหนเท่าไหร่ อันนี้อยากรู้ว่ากระดาษว่ามันจะกว้างยาวเท่าไหร่ก็ลองนับ หลังจากเราเราเลือกเรารู้แล้วก็ใช้กระดาษทั้งหมดสิบแผ่น เราก็กลับไปหน้าที่เราจะทำ หน้าที่เราทำที่ฟอร์มที่เขาให้มาทั้งหมดนั้น ขอแนะนำว่าให้ยกเลิกทั้งหมดก็คือการลบทิ้งทั้งหมด โดยที่ไม่ให้มีอะไรเลยก็คือใช้ Control A ลบลบทิ้งทั้งหมด ทีนี้เราจะเขียนให้กระดาษตัวหนังสือมันเท่ากันทั้งหมดนั้น ก็แนะนำให้ใช้ Word Art นะครับ แนะนำให้ใช้ Word Art ก็มาที่ Insert แล้วก็เลือก Word Art จะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็ขอเอาตัวแรกก็แล้วกัน ทีนี้ถ้าเราจะใช้ภาษาไทย ภาษาไทยเนี่ยก็ส่วนมากก็คือถ้าป้ายทั่วไปก็คือจะใช้ ที เอส ประชาชาติ ตัวหนังสือก็ตัวนี้นะครับ ประชาชาติ ชื่องานยินดีต้อนรับนะครับ ครับ มันก็จะอยู่ที่นี้แล้วก็เราก็จะดึงให้ถึงมุมครับ ดึงให้ถึงมุมทั้งหมด ทีนี้ดึงทั้งหมดถึงทั้งหมดทีนี้เราอยากจะได้สีเปลี่ยนก็คือคลิกที่ตัวอักษรก็คือ double click ที่อักษร double click ที่ที่ที่ยินดีต้อนรับเนี่ยแล้วมันก็จะมีตรงนี้ แก้ไขตอนนี้ก็คือแก้ไขอักษรใช้ double click ก็คือถ้าเราไม่ชอบอักษรนี้ ทีนี้มาเปลี่ยนสีก็มาใช้ตัวนี้ มาใช้ Shape Fill เนี่ยก็คือเราใช้ตัวหนังสือสีแดง แล้วก็ Shape Outline นะก็การเขียนป้ายถ้าไม่มีขอบ มันก็จะไม่ค่อยทึบเท่าไหร่แต่ทีนี้เราใช้ขอบแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาใช้ขนาดเส้น ขนาดเส้นแนะนำให้ใช้ประมาณสี่ประมาณสี่นี่ลองขยายดู ก็จะประมาณนี้การทำแบนเนอร์ ทีนี้เปลี่ยนสีเนี่ย เราไม่อยากได้สีนี้หรือสีที่เขามี เราไม่อยากได้สีในนี้ เราสามารถใช้รูปมาเปลี่ยนได้ ก็คือเอารูปมาใส่ก็ตัวนี้ไปที่ Picture แล้วก็มาเลือกจากรูป ทีนี้เราจะเอารูปตัวไหนเราก็นะครับ รูปมันก็จะไปตามที่ที่เราเลือกก็คือการเปลี่ยนรูป หรือเราเปลี่ยนสีก็เลือกเอาตามนี้ก็ได้ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนรูปอย่างไรนะก็อยู่ที่เรา นะครับ ก็ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนสี ทีนี้การ print print มาก็คือก็มาเลือกมาเลือกคำสั่ง print กระดาษทั้งหมดนี่จะ print ครั้งเดียวจบ ครับก็คือจะ print ครั้งเดียว แต่ตอนนี้ ที่เห็นเป็นไม่เป็นสีนั่นก็คือ ปรินเตอร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เป็นปรินเตอร์เลเซอร์ก็เลยไม่ไม่ไม่มีสีให้เห็น นะก็ เวลาพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยวิธีต่อยังไงก็คือให้ดูระหว่างเส้น ก็คือเวลาพิมพ์ออกมาก็คือจะมีเส้นขาวด้านหลัง ให้ตัดด้านแผ่นที่สองนะครับ อย่างอย่างยินดีเนี่ยตัวแรกก็คือยินดีตัวนี้ตัดตัวที่สองตัดสีขาว ด้านหน้าด้านด้านแรกนี้ออก ด้านซ้ายมือออก แล้วก็เอาไปทาบ แผ่นที่หนึ่ง นะทาบข้างบนนะครับทาบข้างบน เราก็ใช้เทปสายติด ข้างบนตรงกลางล่าง ติดให้เวลาเรียงก็คือเรียงให้เสมอกัน ข้างล่าง นะนี่ก็คือ การทำแบนเนอร์แบบง่ายๆ นะครับที่ ก็ ก็คือเราใช้ Word Art ใช้ตัวอย่างเลือกตัวอย่างแล้วก็มาใช้ Word Art แล้วก็เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ การใช้หัวข้อก็คือจำไว้อย่างหนึ่งก็คือหัวข้อเรื่องนะครับใช้กระดาษแนวตั้ง หัวข้อที่สองและหัวข้อที่สามนั้น ใช้กระดาษแนวนอน นั่นก็คือการทำแบนเนอร์นะครับ เป็นการเรียนรู้ทำแบนเนอร์นั้นก็ จบ การเรียนรู้การทำแบนเนอร์จากโปรแกรม Microsoft Publisher เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ